Så.
หนาวก็หนาว
Du får göra snö.
อ่ะ อ่ะ โอ้ยไออะไรกันนะ
Ja, det ligger vantar!
ฮะ
Det ligger vantar! Hej, hej! Vill du låna? Nej. Hej, det ligger vantar här!
หนาวก็หนาว ดู หิมะ ลบ ลบ ลบสี่ ดูแดด
Jag vet inte har din snabb
นายคัตนาแล้วลูก
Det går ju.
ซีซี
Hur kan jag det för mig?
ซีซี
Jag kommer faktiskt inte
อะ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 ดูดูดูแอคชั่นลิดดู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 
Nej, nu nu, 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 titta över.
อกอกสา
Ja, de är där. Nu får jag.
หอมหอมหอมเลยหอม
Nej. Jag ska bara gå till bordet. Vad kan jag göra så här? Jag snabb.
เขาให้เล่นดาหนาวลูกคอมคอมอินโอ้ยโง่จันคอมพี่ซีคอมคอมคอมลีดคัตเตนนะคะลูกโง่หนาว
Då vi,
คอม
när vi leker vi, då, då ska vi ta snö. Då ska vi ta
อีกตัวหนึ่งก็ยา
snö här. Då blir det ju.
ให้เขาไม่ข้างนอกอ่ะ <laughs> ถ่ายใครได้ให้ดูเขาไอ้จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
Eller ska vi göra en liten snögubbe? Lekis, lekis.
อ๋อ
Haha, ha.
แต่นี่เยอะละสโนว์บอลละละลูก อย่าเตะอาร์ตแม่แม่อุ่น โอ้ย
Du slår mig.
ชวนเขามาเล่นก็แกล้งแม่
Du får inte den. Jag ska göra en liten.
อ้าวเอาแค่นี้เลยจ้ะ บรรยากาศลบสี่
<laughs>
ไปไปไปเอาคัตตันไปไป มาจะเข้าบ้านนะมาหนาวเว้ย ไปได้จ้าหนาวหนาวไปละไปละ บรรยากาศลบสี่ โอ้